ที่เรามาเที่ยวครับ นาคีมีมนต์ครับ เป็นที่ท่องเที่ยว โอ้ย สวยงาม อยู่บึงกาฬ
น้ำ วิทย์น้ำ
สวยครับ สวย
สวยงามครับ สวยๆ
วันนี้พามาเที่ยวแหล่งท่องเที่ยว กินกาแฟนะครับ สายมูครับ สายมูห้ามพลาดนะครับ ที่พักร่มรื่นครับ กว้างขวาง ที่จอดรถสบาย มีโฮมสเตย์ มีห้องให้พักด้วยครับ นะครับ สวยครับ ก็จะมีต้นไม้ สวยครับ เป็นดอกไม้สวยๆ มุมสวยๆ ครับ ครับ นาคีมีมนตราครับ ก็จะเป็นคาเฟ่นะครับ มีคาเฟ่ มีซุ้มประดับประดาสวยงามนะครับ ตรงนี้ก็จะมีร่มไม้ ให้นั่งชิลๆ ครับ ชมบรรยากาศรอบๆ ไม้พอกใหญ่ ให้ดูบริบทรอบๆครับ อยู่บรรยากาศรอบๆ ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ถ่ายภาพ ที่ถ่ายภาพ มองไปเห็นทางโน้น มองไปเห็นภูเขาครับ ภูวัวนะครับ ภูวัว ที่ถ่ายภาพสวยๆ พามาเที่ยวมาแวะครับ มาทางบึงกาฬมาแวะครับ ที่บ้านแถวชัยพรนะครับ ตีนภูงาม ก็จะมีที่ให้พักผ่อนนะครับ พักผ่อน มาครอบครัวครับ มาเที่ยว สายมูครับ สายมูครับ ก็จะมีชอบสายมู ก็จะมีที่ให้ปักธูปปักอะไรนะครับ เสี่ยงทายโชคลาภ ข้างในก็จะมีวัตถุมงคลความขลังสายพญานาคนะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่เขาบริการอยู่ ภาพโดยรวมนะครับ คร่าวๆ นะครับพี่น้อง จิบกาแฟไปด้วย มองไปเห็นภูเขางามครับ ธรรมชาติสวยงาม ที่ชัยพรนะครับ บึงกาฬครับ บึงกาฬ สายพญานาคครับ ร่มรื่นครับ ให้ชม 360 องศาเลยครับ ครับท่าน โอเคครับ คลิปนี้ครับผม พาเที่ยวครับ อะไรที่ไปนั่งสบายนะครับชม โอเคครับ